วันนี้ก็เป็นรอบพิเศษเนาะ
ใช่ ไปรับบัตรมาเรียบร้อยแล้ว
คะ เย้จริงๆแล้วเรื่องนี้เราทำซับใช่ไหมแต่ว่าที่เราจะไปดูรอบพิเศษเนี่ยอีกรอบหนึ่ง
สิ่งที่เราอยากจะไปดูก็คือตอนจบเนี่ยจะขึ้นคำว่าบรรยายภาษาไทยโดย Daisuki J Drama Plus หรือเปล่า
อ่ะแล้วสรุปมันมีชื่อพวกเราไหมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไดสกิ
เจดราม่า
พลัส พี่สาว
น้องสาว แมว เหล่านี้เลย อ่ะโอเคเปิดคลิปมาวันนี้นะคะคือเรากำลังรีบนิดนึงพอดีเราจะไปดูหนัง
ไม่ใช่หนังธรรมดาด้วย เป็นหนังที่พวกเราทำซับขึ้นมาเองค่ะ
ว้าวไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่ออะไร <laughs> ก็คือเป็นเรื่อง xxxHolic นะคะ
คือเรื่องเนี้ยก็เป็นการ์ตูนดังของค่าย clamp เนาะ คือหลายๆคนก็อาจจะรู้จักดีอยู่แล้วแหละ ตอนนี้เขาสร้างมาเป็นภาคคนแสดงด้วย
ซึ่งภาคคนแสดงนี่ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลพระเอกนะคะวาตานุกิก็คือคามิกิ ริวโนะสุเกะนั่นเอง
ส่วนเจ้าของร้านสมความปรารถนาเนี่ยก็คือชิบาซากิโค
โอ้เหมือนไม่ได้เห็นเขาเล่นหนังนานมาก
ชุดคือจัดเต็มอลังการมาก
ก็มาเล่นเป็นคุณยูโกะเนาะก็จริงๆแล้วเรื่องนี้เราทำซับใช่ไหมเราก็ดูกันมาแบบหลายรอบแล้ว
สามรอบสามรอบอย่างต่ำ
3รอบอย่างต่ำแล้วผัดกันดูผัดกันตรวจผัดกันแก้ซึ่งการทำซับหนังโรงภาพยนตร์เนาะกับการทำซับละครทำซับซีรีส์ลงแอปเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ใช่เยอะมาก
อ่ะอย่างเช่นอะไรบ้าง
อย่างเช่นตอนที่เราทำซีรีส์อ่ะคือมันกระชั้นชิดใช่ไหมเวลาเหมือนทำวันนี้ต้อง
อืม
on air พรุ่งนี้ทำคืนเดียวเสร็จแบบวิกฤตมาก
อืม ใช่ แต่มันก็ขึ้นกับแอปด้วยนะว่าถ้าเกิดแอปนั้นเขาแบบฉายจบไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วค่อยแบบเอามาลงอย่างเงี้ยแต่ว่าเราคือเหมือนแบบจะฉายพร้อมกับญี่ปุ่นไปเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ย
อืม อืม
อันนี้ก็จะมีความวิกฤตในระดับหนึ่ง
เออแต่ว่าถ้าทำซับหนังอ่ะมันก็จะไม่ได้วิกฤตขนาดนั้นคือเขาก็จะอ่ะให้หนังมาให้ตัวไฟล์ซับมา แล้วเราก็แปลไป
เออ
เวลาก็สักอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมเออ
ใช่ สักอาทิตย์หนึ่งหรือว่าถ้าเกิดบางเรื่องแบบเขามีกำหนดเข้าโรงแบบอีกนานเลยอะเราก็สามารถแปลชิวๆได้เหมือนกันหรือว่าถ้าเกิดแบบเขากำหนดมาว่าพอดีอะจะเอาไปทำบทพากย์ด้วยนะครับอย่างเงี้ย
อ่ะเราก็ต้องรีบแปลขึ้น
อันนี้ก็ต้องรีบวิกฤตขึ้นแล้วเพราะว่าเฮ้ยกว่าเขาจะไปแบบทำขั้นตอนต่อไปอย่างเงี้ยบทเราต้องได้แล้ว
แล้วก็จะมีตัวอย่างหนังด้วย
อืม
ตัวอย่างหนังต้องออกไปก่อนเลยเพื่อไปเรียกเรตติ้งคนดูก่อนว่าเฮ้ยเรื่องนี้สนุกนะอย่างนี้เราก็ต้องทำตรงนั้นก่อนแล้วเราค่อยมาแปลหนังจริงอืม
ใช่แต่ว่าตัวอย่างหนังก็ไม่ยากหรอกคือมันก็แบบมีเวลาแค่1นาทีเองเนาะตัวอย่างหนังส่วนมาก1นาทีมันก็แป๊บๆเสร็จละก็ส่งไปก่อนได้เลยส่วนขั้นตอนการแปลค่ะคือปกติแล้วถ้าเกิดเราทำเป็นแบบซีรีส์ใช่ไหมเราก็จะต้องจับ time ในโปรแกรมเองเนาะแล้วก็แปลใส่เข้าไปเลยเวลาเราดูหน้าจอตรวจเช็คแล้วก็สามารถดูหน้าจอเดียวแล้วก็มีซับขึ้นมาเลย
การทำหนังก็คือเขาจะให้ไฟล์หนังมาแบบไฟล์เล็กๆที่แบบไม่เหมือนในโรงที่มันจะดูแบบภาพชัดๆอะของเราคือแบบค่อนข้างแตกหน่อยภาพจะเล็กมากแล้วก็จะมีอักษรคาดว่าแบบเออสำหรับทำซับอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็
อ่า เออ อืม
จะมีไฟล์อีกอันนึงเป็น Excel มาให้เป็นบทพูด
เออ
เออซึ่ง
ซึ่งเป็น ภาษาอะไรบ้างคะ
มีภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษแล้วเรามีหน้าที่แปลภาษาไทย
เออใส่ช่องไทยลงไปเพิ่มอีกช่องหนึ่ง
อืม ซึ่งมันก็จะแบบไม่ได้อยู่ในโปรแกรมทำซับไงมันอยู่ใน Excel
เออ
แล้วมันแปลยากมากอ่ะ
แปลยากมากจริง
มันเหมือนตาหนึ่งเราต้องมองจอที่เป็นแบบมองหนังอีกตาหนึ่งเราต้องมองไปที่ Excel อันเนี้ยแล้วก็ต้องแบบเอ้ยประโยคต้องตรงกัน
ๆใช่
ฟังแล้วต้องตรงกันอย่างเงี้ย
ตรงกับภาษาอังกฤษตรงกับภาษาญี่ปุ่น
เออ
<laughs> คือแบบปวดหัวมากแล้วก็พวกการแบ่งบรรทัดอ่ะเออบางทีภาษาอังกฤษแปลมาสั้นมากเลยเธอรู้สึกไหม
แต่ ใช่แต่ภาษาไทยมันยาวไงแบบคำมันไม่เหมือนกันอะ
อืม
แล้วมันต้องจบภายในหนึ่งบรรทัดให้ได้อะ
ใช่เพราะมันจะขึ้นซับสองอันเนาะไทยอยู่บนอังกฤษอยู่ล่างเงี้ยถ้าเกิดเราแบบเอาอันนึงให้แบบภาษาไทยสองบรรทัดอย่างเงี้ย
มันก็จะยิ่งแบบโหบังนักแสดงไปหมดเลยขึ้นแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออหล่อๆอย่างเงี้ยโดนบังไปครึ่งนึงไม่ได้คนด่าพอดี
ก็ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนคำศัพท์ให้มันสั้นลงภายในหนึ่งประโยคให้ได้
มันก็เป็นการท้าทายอีกแบบหนึ่งเนาะมีความท้าทายแปลกๆขึ้นมาแต่ว่ามันก็ไม่เหนือบ่ากว่าแรงเรา
อืม
<laughs> นะแต่ว่าที่เราจะไปดูรอบพิเศษเนี่ยอีกรอบหนึ่งในโรงหนังเพราะว่าคือแบบนอกจากแบบคือไฟล์มันเล็กมากภาพมันแตกมากอะเออแล้วก็แบบมีอะไรคาดอีกอย่างเงี้ยอรรถรสคือมันเสียไปแล้ว
อืม ทั้งนั้นที่เรื่องเนี้ยเขาบอกว่ามันแบบมันเป็น visual fantasy ที่แบบอลังการมาก
อืม
คือถ้าเราไปดูในตัวอย่างหนังอะภาพมันสีสวยมากทุกอย่างดูอลังการมากเราก็เลยอยากไปดูอีกรอบหนึ่ง
ใช่
ここは願いを叶える店。あなたの願いは？
世界がめちゃくちゃになる。じゃあどうやって。
怪しく美しい身体感ビジュアルファンタジー。
เพลงประกอบก็ดีหมายถึงว่าพวก
ใช่
sound effect ต่างๆในเรื่องแบบเสียงสิ่งลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะแบบเขาทำขึ้นมาแบบจริงจังมากเลยอะ
อืม ใช่
แล้วก็เพลงประกอบก็คือของ sekai no owari เนาะเพลง
เออ
habit
あやかしはね、人の心の弱さが大好物なんだ。
เรื่องนี้ก็แบบมีนักแสดงคุ้นหน้าคุ้นตาหลายคนเลยแปลไปก็แบบโอ้หล่อจังเลยขนาดจอเล็กๆยังหล่อขนาดนี้แบบอาคามิกิเอยโฮคุโตะเอยอย่างนี้เนาะ
เออผู้หญิงก็สวยๆเยอะๆนะแบบถึงมันจะแบบรับเชิญแบบแป๊บแป๊บแป๊บเนี่ย <laughs> ก็เออฟินละดีมีความสุขนะแต่ว่าที่น่ารักมากเลยก็แบบทีน่าเนาะ
เออ ใช
โอ้ฉันชอบมากเลยเรื่องนี้เขาแบบมัดผมแกะอย่างเงี้ยแล้วแบบ
่ เขาหน้าเก๋มาก
เออเขาเหมาะกับชุดอย่างงี้มากอะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะโลลิต้าป่ะแฟชั่นแบบโลลิต้าเนาะก็อยากจะให้ลองไปติดตามกันก็เดี๋ยวเราใกล้เวลาต้องออกจากบ้านละ
อืมอืม อืมอืม ใช่
เดี๋ยวไปดูไม่ทัน
เดี๋ยวก็จะไปถ่ายบรรยากาศหน้าโรงหนังรอบพิเศษละกันว่าจะมีอะไรบ้างหรือเปล่า
จะมีอะไรพิเศษไหมหรือว่ายังไงแล้วก็ในโรงไม่ถ่ายให้ดูนะคะทุกคนต้องไปดูเองนะคะ
ถ่ายไม่ได้อยู่แล้ว
<laughs> ผิดกฎหมายนะคะ
คือ สิ่งที่เราอยากจะไปดูก็คือตอนจบเนี่ยจะขึ้นคำว่าบรรยายภาษาไทยโดย Daisuki J Drama Plus หรือเปล่า
เฮ้ยคือไอตอนแปลเราใส่เข้าไปใน Excel ด้วยนะ <laughs> ใช่แล้วเสร็จเราก็แบบบอกทางค่ายเนอะบอกว่าช่วยใส่เข้าไปด้วยได้ไหมคะเขาบอกไม่มีปัญหาครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูว่าแบบจะมีไหม
ใส่เข้าไปเองเพิ่มช่องเองด้วย แต่ไม่ อืม
<laughs> ออกจากโรงมาเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่ามันมีไหม
เออ
เวลาแปลผิดคนจะได้ด่าถูกตัว
เออแต่เราภูมิใจในผลงานตัวเองไงเราก็เลยแบบอยากจะใส่ชื่อลงไปในนั้นใช่ไหมล่ะอืม
ใช่ ก็จะมีชื่อเราหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกัน
อ่ะเดี๋ยวออกจากบ้านกันดีกว่า
โอเค ไป แมวเราก็หายไปแล้วด้วยนะคะ ไปกินข้าวแล้วมันอ่ะ ไป let's go
เย้
แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงหน้าโรงภาพยนตร์แล้วค่ะ ที่ MBK วันนี้ก็เป็นรอบพิเศษเนาะ
ใช่ จริงๆก็
ไหนโชว์บัตรสิคะ
ไปรับบัตรมาเรียบร้อยแล้ว
เย้ ในที่สุด โอ้โห เป็นรูปคามิกิใช่ไหมกับ
ใช่ ชิบาซากิโค
ซากิโค แต่ว่าคือถ้าเกิดรอบเนี้ย คนที่แบบจองบัตรมาเนาะแบบ 450 บาทเนี่ย เขาจะได้แถมโปสการ์ดด้วย 8 ใบ
เออ
แต่ว่าเราแบบมาในฐานะสื่อ เราก็เลยไม่ได้อันนั้น
อืม
แต่ว่านี่ค่ะ คุณเทสายเปย์ <laughs>
คือเห็นภาพแล้ว เห็นภาพแล้วมันสวยมากซื้อเก็บไว้ดีกว่าเนาะ
นี่
250 บาทครับ
นี่ได้เรียบร้อยนะคะ ไหนมาลองแกะข้างในไหม หรือค่อยไปแกะที่บ้าน
แกะเลยก็ได้
อยากอวดอะคนเรา ขี้อวด นี่สวย
กระดาษดีมากกระดาษดีมาก
ใช่ ถ้าซื้อแยกก็250เองเนาะ
เออสวยสวยสวย
แต่ว่าถ้าเกิดแบบไม่ใช่รอบพิเศษอะ จะไม่มีแล้วเนาะ
ใช่
นี่เราเลยคว้ามันมา ข้างหลังเป็นยังไงอะ
เป็นแบบเป็นโปสการ์ด
อ๋อ เขียนส่งเพื่อนได้เลย แต่เราก็จะไม่ส่งให้ <laughs> เราจะเก็บไว้เอง
เก็บไว้เอง8ใบนะจ๊ะ
อ่ะ โอเค ไป เดี๋ยวไปรอดูหนังกัน ตอนนี้เราก็ดูหนังจบเรียบร้อยนะคะ เต็มอิ่ม เกือบ2ชั่วโมงเนาะ
เยี่ยมมาก
เป็นไงบ้างคะคุณพี่
คือมันไม่เหมือนกับที่ดูในจอคอมเลยสักนิดอะ ในจอของโรงหนังคือแบบอลังการจริงภาพแสงสีคือสวยมากบางฉากคือแบบเฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอเพราะตอนดูในคอมอะมันเล็กมากใช่ไหมแล้วมันไม่รู้ว่า
ใช่ <laughs> มันมืดๆอ่ะ
แบบพวกประตูหรือแบบ detail ต่างๆคือมันไม่เห็นเลยไงพอมาเห็นแบบนี้แล้วแบบเฮ้ยมีแบบนี้ด้วยอะเนาะ
เรายิ่งแบบหูฉันประทับใจพวกฉากตอนท้ายๆเนอะที่แบบมันสู้กันอะไรเงี้ย
เออ
หูแบบสวยแสงสวยมาก
จริงแล้วเพลงแบบโหก็คืออลังมาก
ใช่ เพลงแบบเสียงแบบเสียงวิญญาณเสียงสิ่งลี้ลับอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
คือแบบมันชัดเจนมาก
ใช่
อ่ะแล้วสรุปมันมีชื่อพวกเราไหมคะ
มีจ้า
มีจ้า
ขึ้นมาตอนจบเลยดีใจมาก
เออนะก็แบบเขาคงกลัวคนลุกหนีออกจากโรงกันแบบไม่เห็นว่าใครทำ
เออจบปุ๊บขึ้นปั๊บเลยใครทำ
ใช่คือจริงๆอ่ะเราแปลพวกชื่อนักแสดงชื่อแบบผู้กำกับอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
<laughs> เออแปลทั้งหมดเลยที่ขึ้นตอนหลังตอนจบทั้งหมด
เออแต่เขาไม่ใส่ลงไปเลยอ่ะ นี่คือแปลแม้กระทั่งแบบ sound effect ใครเป็นคนทำอะไรอย่างนี้เลยนะเออ
เออ
แต่ก็ดีใจเนาะก็เป็นแบบอีกหนึ่งผลงานที่แบบเราได้ทำในโรง
คือนานๆทีจะได้ทำหนังโรงแหละ เพราะส่วนใหญ่ก็ทำในแอปในเป็นซีรีส์อะเนาะแต่นี้เป็นหนังโรงเออ
เออ ใช่ ก็อยากให้มีแบบหนังญี่ปุ่นเข้าโรงไทยเยอะๆอีก เออ คือหนึ่งไม่ใช่ว่าเราแบบอยากได้งานนะอ่ะเราก็อยากได้งานแหละ เออ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือแบบเรารู้สึกว่าขึ้นบางทีหนังญี่ปุ่นมันดีมากอะแต่แบบไม่ค่อยเข้าโรงไทยมันน่าเสียดาย
เออเออ
แล้วจะไปหาดูจากไหน ใช่ไหม อืม ก็ถ้าเกิดแบบค่ายไหน อยากเอาเข้าอะไรก็เอามาเถอะ เราแบบพร้อมช่วยโปรโมทเนาะ
ใช่
คนที่แบบไม่ได้เคยอ่านการ์ตูนหรือเคยดูการ์ตูนมาก่อนก็แบบมาดูได้นะ อย่างพวกเราก็ไม่เคยดูการ์ตูนมาก่อนเนาะ
อืม
เออไม่เคยอ่านมาก่อนเลย
แต่ก่อนแปลเราก็ไปอ่านจะสักนิดนะจะได้รู้ว่ามันเป็นแบบคำพูดอะไรยังไงประมาณไหน
เออ ใช
ทำการบ้านมาก่อนแปลด้วยเออ
่ อืม แล้วก็เหมือนเขาก็แก้ซับพวกเราบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะแบบใส่เพิ่มเติมในบางจุดที่แบบซับอิงมันก็ไม่มีมาเราก็คิดว่าอ้าวมันไม่ต้องแปลเหรออ้าวสรุปเขาก็แบบเหมือนไปเพิ่มทั้งแบบซับไทยซับอิงเลยเนาะ
อืม
เออก็ถือว่าทีมงานก็แบบทำได้ดีมากจริงๆก็ขอขอบคุณตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครดูเรื่องนี้แล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เนาะว่าแบบชอบตรงไหนอะไรยังไงเนาะเมาท์มอยกันได้
ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
โอเนไกชิมัส
お願いします。
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
大好き。